สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทดลองระหว่างปฏิกิริยาเคมี ระหว่างโซเดียมฟอสเฟตและแบเรียมคลอไรด์ค่ะ จุดประสงค์ของการทดลองนะคะ เพื่อศึกษาการทำปฏิกิริยาที่พอดีกันของสารละลายโซเดียมฟอสเฟตและแบเรียมคลอไรด์ค่ะ สอง เพื่อหาอัตราส่วนโดยโมลของสารละลายที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันค่ะ สมมุติฐานนะคะ เมื่อเพิ่มปริมาณสารของโซเดียมฟอสเฟตลงในแบเรียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้นและปริมาตรคงที่ความสูงของตะกอนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งที่สารทั้งสองทำปฏิกิริยากันพอดี หลังจากจุดนั้นความสูงของตะกอนจะคงที่เนื่องจากโซเดียมฟอสเฟตถูกใช้ไปหมดแล้วค่ะ วัสดุอุปกรณ์และสารเคมีนะคะ สารเคมี สารละลายโซเดียมฟอสเฟต ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตร และสารละลายแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรค่ะ อุปกรณ์ หลอดทดลองขนาดกลาง ห้า หลอด ที่ตั้งหลอดทดลอง หลอดฉีดยาขนาด สามมิลลิลิตร หลอดหยด ไม้บรรทัด และกระดาษกราฟค่ะ
ขั้นตอนการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง ตวงโซเดียมฟอสเฟต ปริมาตร หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิลิตร ใส่ในหลอดการทดลอง ห้า หลอดค่ะ จากนั้นเติมแบเรียมคลอไรด์ในแต่ละหลอด โดยหลอดที่ หนึ่ง เติมแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร หลอดที่ สอง หนึ่ง มิลลิลิตร หลอดที่ สาม หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร หลอดที่ สี่ สอง มิลลิลิตร และหลอดที่ ห้า สองจุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นให้เขย่าเบาๆ และตั้งทิ้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อวัดตะความสูงของตะกอนค่ะ ตอนที่ สอง นำสารละลาย ใส ส่วนบนจากแต่ละหลอดมาทดสอบ โดยแบ่งเป็นสองชุดค่ะ เพื่อหยดสารโซเดียมฟอสเฟตและแบเรียมคลอไรด์ค่ะ ผลการทดลองและการนำเสนอ การวิเคราะห์กราฟนะคะ จะให้แกน x เป็นปริมาตรของแบเรียมคลอไรด์ที่เติมลงไปค่ะ และแกน y คือความสูงของตะกอน ลักษณะกราฟนะคะ กราฟจะออกมาชันในช่วงแรกค่ะ และจะเริ่มคงที่เป็นเส้นราบ โดยจุดที่สารทำปฏิกิริยากันพอกันหมดพอดีนะคะ จะเป็นหลอดที่ สาม ค่ะ ผลการทดสอบส่วนที่ สอง หลอดที่ หนึ่ง และหลอดที่ สอง เมื่อเติมแบเรียมคลอไรด์จะเกิดตะกอนเพิ่มค่ะ แสดงว่ายังคงเหลือสารโซเดียมฟอสเฟตอยู่ค่ะ หลอดที่ สาม เมื่อเติมทั้งสองสารลงไปแล้ว ไม่เกิดตะกอนเพิ่มค่ะ หรือถ้าเกิดก็คือเกิดน้อยมาก หลอดที่สี่และห้า เมื่อเติมโซเดียมฟอสเฟตจะเกิดตะกอนเพิ่มค่ะ แสดงว่ายังคงหลงเหลือสารแบเรียมคลอไรด์อยู่ค่ะ อภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองนะคะ พบว่าปริมาณตะกอนของแบเรียมฟอสเฟตจะเพิ่มขึ้นตามลำดับแบเรียมคลอไรด์ที่เติมลงไป จนกระทั่งถึงหลอดที่สาม ซึ่งเป็นจุดที่สารตั้งต้นทั้งสองตัวทำปฏิกิริยากันหมดพอดีค่ะ และเกิดสมการนะคะ สมการที่เกิดขึ้น คือสารละลายโซเดียมฟอสเฟต สอง โมล ทำปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ สาม โมลค่ะ จะได้เป็นแบเรียมฟอสเฟตที่เป็นของแข็งหรือตะกอน หนึ่ง โมล และสารละลายโซเดียมคลอไรด์ หก โมลค่ะ จากสมการนะคะ อัตราส่วนโดยโมล โซเดียมฟอสเฟตต่อแบเรียมคลอไรด์จะได้ สองต่อสาม ค่ะ เนื่องจากสารละลายทั้งสองมีความเข้มข้นเท่ากัน คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรค่ะ อัตราส่วนโดยปริมาตรจึงเท่ากับอัตราส่วนโดยโมลด้วยค่ะ สรุปผล อัตราส่วนโดยมวลของโซเดียมฟอสเฟตต่อแบเรียมคลอไรด์ที่ทำปฏิกิริยากันพอดี สองต่อสาม ซึ่งสอดคล้องกับเลขสัมประสิทธิ์ในสมการเคมีที่ดุลแล้วค่ะ